เรื่องหลอนในโรงเรียน เพื่อนรักสุดหลอน อิงฟ้าลูกสาวของฉันเป็นเด็กขี้อาย และไม่ค่อยชอบสื่อสาร แกเริ่มพูดคำแรกเมื่ออายุราว2 ขวบกว่า หลังจากนั้นก็พูดเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ถามคำตอบคำ เวลาเจอผู้ใหญ่คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าหรือแม้แต่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของพ่อแม่เอง อิงฟ้าก็จะอายและหวาดกลัว มักหลบไปอยู่ข้างหลัง พ่อแม่เกาะขาแน่น ซุกหน้าไม่พูดจากับใคร จนฉันเริ่มไม่ค่อยสบายใจ มีคนแนะนำว่าให้พาไปเล่นกับเด็กวัยเดียวกัน หรือพาเข้าโรงเรียนอนุบาล เอาไปฝากเนอร์เซอรี่ แต่แถวบ้านของฉันไม่มีเด็กวัยเดียวกับอิงฟ้าเลย และฉันกับสามีก็คิดตรงกันว่า เราอยากจะใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด มากกว่าที่จะรีบพาเข้าเนอร์เซอรี่ตั้งแต่ตอนที่ลูกยังไม่พร้อมแบบนี้ 2 ปีผ่านไป ปัญหาของเราเหมือนจะดีขึ้น เมื่อเราได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ ใกล้ที่ทำงานสามี และใกล้โรงเรียนอนุบาลของลูกอิงฟ้า อิงฟ้าอายุ4 ขวบ เริ่มพูดคุยเป็นประโยคยาวๆ นั่นน่าจะทำให้ฉันสบายใจแล้ว แต่กลับมีเรื่องอื่นที่ทำให้ฉันวิตกกังวลแทนเรื่องเดิม นั่นคือลูกมักจะพูดคนเดียว หลายครั้งที่ฉันเห็นแกทำท่าทางวิ่งเล่น หัวเราะ หรือแม้แต่เถียงอยู่กับอากาศว่างเปล่าข้างตัว อย่างที่ใครๆเห็นก็ต้องขนลุก เมื่อฉันปรึกษาสามี เขากลับหัวเราะและบอกว่าฉันกวิตกกังวลมากเกินไป สามีบอกว่า ตามข้อมูลที่ค้นมาจากอินเทอร์เน็ต เขาว่าเด็กในวัยขนาดอิงฟ้า มักจะมีเพื่อนในจินตนาการ โดยเฉพาะเด็กที่ขี้อายไม่ค่อยกล้าพูด การมีเพื่อนในจินตนาการจะทำให้เด็กได้พัฒนาการสื่อสารของตนเองขึ้นมา ไม่ควรไปห้ามหรือดุ เพราะจะยิ่งทำให้เด็กสับสนและถดถอยมากขึ้น มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ฉันถาม ฉันไม่แน่ใจเลยอะ เวลาแกคุยคนเดียวดูน่าขนลุกยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย แล้วอาการแบบเนี้ยจะหายเมื่อไหร่ สามีฟังแล้วก็หัวเราะอีก อย่าไปเรียกว่าอาการสิ ลูกไม่ได้ป่วย เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เขาว่าสัก 7-8 ขวบก็น่าจะหาย เพราะอายุขนาดนั้นลูกก็จะมีเพื่อนจริงๆที่เป็นมนุษย์ สามารถเล่นด้วยกัน พูดคุยด้วยกันได้ เพื่อนในจินตนาการก็จะค่อยๆลดบทบาทลงไปเอง ฉันพยักหน้ารับรู้ แต่ก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ดี เวลาที่เห็นลูกทำท่าทำทางเหมือนอยู่กับใครอีกคนที่เรามองไม่เห็น ฉันพยายามคิดในแง่ดี อย่างน้อยลูกก็พูดมากขึ้น และดูกล้าแสดงออกมากขึ้น ดีกว่าเมื่อก่อนที่แทบไม่ยอมพูดเอาเลย วันหนึ่ง ขณะที่ลูกกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนในจินตนาการของแกอยู่ที่บันได ฉันก็เข้าไปนั่งใกล้ๆ แล้วถามลูกว่า คุยกับเพื่อนอยู่เหรอจ๊ะอิงฟ้า อิงฟ้าหันมายิ้ม
ค่ะแม่ วันนี้ภูเขาอยากเล่นตำรวจจับขโมยค่ะ
ลูกสาวตอบเสียงร่าเริง ฉันยิ้มให้ พยายามเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย เพื่อนหนูชื่อภูเขาเหรอคะ ภูเขาหน้าตาเป็นยังไง เล่าให้แม่ฟังได้ไหมลูก อิงฟ้ามองหน้าฉันทำสีหน้าประหลาดใจ
อ้าวแม่มองไม่เห็นภูเขาเหรอคะ
ฉันส่ายหน้า ไม่เห็นหรอกจ้า มีแต่เด็กๆเท่านั้นแหละที่จะมองเห็นภูเขาได้ อิงฟ้าเล่าว่าภูเขาอายุเท่าๆกับอิงฟ้า ตัวเล็กกว่าเธอนิดหน่อย ผอม ตาโต ผิวสีคล้ำ มักจะขอแบ่งกินขนม แต่พออิงฟ้าแบ่งให้จริงๆก็ไม่ยอมกิน บางครั้งก็ไอโครกออกมาชุดใหญ่ๆ เหมือนคนที่ไม่สบายหนัก ภูเขาชอบเล่นตำรวจจับโจรเป็นพิเศษ
ภูเขามีปืนจริงๆด้วยนะคะแม่ ปืนจริงๆที่ตำรวจใช้จับผู้ร้ายเลยค่ะ
ฉันเริ่มยิ้มไม่ค่อยออก เริ่มกังวลว่ารายการโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ที่เราเปิดให้ดูทำให้ลูกซึมซับเรื่องอาวุธปืนพวกนี้ไปด้วยหรือไม่ เย็นวันหนึ่งหลังจากรับลูกกลับจากโรงเรียน ฉันพาอิงฟ้าล้างมือแล้วไปนั่งโต๊ะ กินขนมที่เตรียมไว้ แต่พอหันหลังออกมาทำอย่างอื่นได้พักเดียว ก็ได้ยินเสียงลูกเอะอะเหมือนทะเลาะกับใครบางคน ที่น่าแปลกคือ คราวนี้เหมือนฉันได้ยินเสียงเด็กอีกคนกำลังเถียงกับลูกด้วย เสียงจานหล่นแตกพร้อมเสียงร้องไห้จ้าของอิงฟ้าดังขึ้น ทำให้ฉันต้องรีบวิ่งกลับเข้าไปในครัว ใจหายวาบเมื่อเห็นลูกเอามือกุมหัวยืนอยู่ เลือดไหลอาบเต็มหน้า น้องอิง เป็นอะไรลูก ฉันร้องถามละล่ำละลัก รีบเอาผ้าสะอาดกดแผลที่หน้าผากลูก
ภูมิเอาปืนตีหัวหนูค่ะ เขาโกรธที่ หนูไม่ยอมแบ่งขนมให้ เขายังปัดขนมตกหมดเลย
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว ฉันคิด แต่ก็รีบอุ้มลูกพาไปหาหมอและโทรศัพท์บอกสามี หลังเย็บแผลแล้วพาลูกกลับบ้านเข้านอน สามีก็เรียกฉันออกมานอกห้อง ผมว่าอิงฟ้าไม่ได้คุยกับเพื่อนในจินตนาการแล้วล่ะ สีหน้าเขาเคร่งเครียดหวาดวิตก ป้าข้างบ้านเขาเล่าว่า เจ้าของบ้านหลังนี้คนก่อนย้ายออกเพราะลูกชายของเขาตายในบ้าน อายุ4 ขวบเท่าลูกเราเลย ตัวผอมๆ ตาโตผิวคล้ำเหมือนที่อิงฟ้าพูด พ่อแกเป็นตำรวจเลี้ยงลูกคนเดียวแต่ไม่ค่อยดูแล ชอบขังลูกไว้ในบ้านอดๆอยากๆ ฉันใจคอไม่ดี แล้วเด็กนั่น ยังถามไม่ทันจบก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อสามีพูดต่อ แกชื่อภูเขา ตายเพราะไปหยิบปืนพ่อมาเล่นแล้วปืนลั่นใส่ตัวเอง สามีเสียงสั่น จู่ๆอิงฟ้าหัวเราะเสียงดังลั่นผิดปกติ เราสองคนรีบวิ่งเข้าไปดูลูกทันที
ตลกจังค่ะแม่
อิงฟ้ายังพูดไปขำไป
ภูเขาเขาเล่นกล เอามือจิ้มหัวตัวเอง หัวเขาไม่รูโบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ